เฮ้เดี๋ยว
เฮ้เดี๋ยวพี่ป๋าอย่าพึ่งไปตา
เฮ้เดี๋ยวพี่ป๋าอย่าเพิ่งไปตา
เออ
เออ
เราไอต้องพูดว่าอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปทีละอันไปทีละอัน
ไปทีละอัน
5
4 3 2 action
เฮ้เดี๋ยวพี่ป๋าอย่าเพิ่งไปตา
ก็อย่าพึ่งไปตา
อย่าเพิ่งไปตา
แล้ว ยูก็พูดอีกว่า พี่ป๋าลบมาแล้วเวอร์
ฮะ
พี่ป๋าลบมาแล้วเวอร์
พี่ป๋าลบมาแล้วเวอร์
มันต้องแบบทุ้มต่ำกว่านี้หน่อย พี่ป๋าลบมาแล้วเวอร์
พี่ป๋าลบมาแล้วเออ
เออ
พี่ป๋าลบมาแล้วเออ
โดนคุณหมอธนูพลิกตัวกลับมาแล้วพูดว่า มาชายพี่ป๋าที่อ่ะ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
พูดว่ามาชายพี่ป๋าที่อ่ะ
มาชัยพี่ป้าที่ มาชัยพี่ป้าที่อ่ะ
พี่ป๋าลบมาแล้วเออ
อ่ะเล่นย้อนเล่นย้อน
ย้อน
พี่ป๋าลบมาแล้วเออ
เออพี่ป๋าก็เลยไอ้พี่หมอธนูก็เลยพลิกตัวแล้วพูดว่า
มาชัยพี่ป้าที่เหรอ
ได้อยู่นะ
พูดถูกไหมอ่ะ
ถูก
ได้นะ
แต่ inner มันไม่ได้มันต้องแบบ
inner ต้องยังไงครับ
แบบไม่ใช่ครับเป็น feel แบบมาชายพี่ป๋าที่อ่ะ
พี่เจนนี่ลองขึ้นมาเล่นดีกว่า
เรานั่นแหละเร็ว
โอเค
หันกลับมาแล้วพูดว่ามาชายพี่ป๋าที่อ่ะ1 2 3
มึงคุณต้องกอดผมใหม่ดิ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
action
พี่ป๋าลบมาแล้วเออ
มาใช่พี่ป้าที่อ่ะ
อะไรกันต่อ
อ่ะยูก็พูดว่าอ๋อจำคนพิษครับ
ขอโทษด้วยมันต้องขอโทษครับ
อ่ะ
คนผิดครับ
โทษครับโทษครับจำคนพิษครับ
โทษครับโทษครับจำคนผิดครับ
คุณหมอธนูเลยพูดว่าฮัลโหล
อะไรนะ ฮัลโหล ฮัลโหล
โอเค
โอ้ย
มันควรเล่นไหมอ่ะมันไม่ควรป่ะ